เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวดีนะคะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เงินเข้าวันนี้และมีรายการใหม่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือเงินเพิ่ม สองร้อย บาทนาน สาม เดือนนะคะ แบ่งจ่ายเดือนละ สองร้อย บาท กุมภาพันธ์ถึงเมษายน หกห้า นะคะ ในส่วนของคนละครึ่งเฟสสี่นะคะ วันนี้กดยืนยันสิทธิ์สำหรับคนละครึ่งเฟสสามคนเก่ายืนยันสิทธิ์วันนี้และเริ่มใช้จ่ายวันนี้วันแรกสำหรับคนเก่าหรือรายเก่านะคะ อย่าลืมก่อนกดยืนยันสิทธิ์อัปเดตเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะคะ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น สิบเอ็ดจุดสองห้าจุดศูนย์ นะคะ อัปเดตได้แล้วทั้ง iOS และ Android นะคะ จากนั้นก็ไปยืนยันสิทธิ์สำหรับรายเก่านะคะ และเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ท่านจะต้องยืนยันการใช้จ่ายภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วจะโดนตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ ขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์นะคะ ก็คือ หนึ่ง กดแถบแบนเนอร์ โครงการคนละครึ่งที่ปรากฏในหน้า G Wallet ของแอปพลิเคชันเป๋าตัง ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน ระบบจะแสดง ระบบจะแสดงหน้าต่างเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสี่โดยกดยอมรับตามเงื่อนไขที่แถบยอมรับเงื่อนไขและการใช้สิทธิ์นะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ ไปดูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรับเงินงวดใหม่วันนี้นะคะ กรมบัญชีกลางอัปเดตเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมรับเงิน สองร้อย บาทงวดแรกวันนี้นะคะ โดยในวันที่ หนึ่ง นะคะ จะมีวงเงินซื้อสินค้า สองร้อย และ สามร้อย บาทต่อเดือน และโครงการเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาใหม่นะคะ มติครม.เพิ่มอีก สองร้อย บาทนาน สาม เดือน กุมภาพันธ์ถึงเมษายน หกห้า ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน บขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล คสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ วันที่หนึ่งนี้จะถอนเป็นเงินสดไม่ได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมีเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ และ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการได้รับเงินเบี้ยความพิการนะคะ วันที่ สิบแปด และ ยี่สิบสอง นี้สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ อัปเดตล่าสุด หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า โครงการคนละครึ่งเฟสสี่ คนเก่ารายเก่าสามารถกดยืนยันตัวตน และสามารถใช้จ่ายได้แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เป็นต้นไปถึง สามสิบ เมษายน อย่าลืมอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดของเป๋าตังด้วยนะคะ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเงินเข้าแล้วสำหรับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ